ตอบแล้วรู้สึกว่าน้อง น้ำไปคันนึงอะกำลังย้อนมาช่องสอง สักคนหนึ่งสักคนหนึ่งตามเขาเรียกว่าอะไร ไม่เป็นไรเอาคนพูดได้อันนี้นี่คนหนึ่งคนหนึ่งตัวแทนหน่อย เอาที่พูดได้พูดได้อ่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไร
วางได้ไหมลูกวางได้ไหม วางได้ไหมคะแม่จะให้ถ่ายรูปลูกไอ้ถ่ายวิดีโอ
ได้แล้วก็ เอาสุดท้ายครับเราอยาก
ขอรถผ่านได้ก่อนได้ไหมคะ
ฮัลโหลครับ
วันนี้มาเลี้ยง อ่ะบอกด้วยว่ามาเลี้ยงอะไร จับดีๆลูกไลฟ์สด
วันนี้มาเลี้ยงจ้อปู ให้กับทีมงาน Workpoint นะคะ วันนี้มาเลี้ยงอาหารนะคะให้ทีมงานอยู่ Workpoint นะคะ
อันนี้อันนี้ครัวเจ้าพระยานะคะ
สวัสดีทุกคนค่ะสวัสดีทุกคนที่เข้ามานะคะ สวัสดีทุกคนที่เข้ามานะคะวันนี้มาเลี้ยง จอปูนะคะให้กับ ทีมงานสตูดิโอ Workpoint นะคะ
รถมาด้านหลังนะคะระวังด้วย
ขอบคุณสำหรับคำอวยพรนะจ๊ะแม่ วันนี้วันเกิดพี่โอนะคะ
ยอดเลยร้อนเลย
ไม่ร้อนเลย
คุณแม่น้องโอ แล้วขอสัมภาษณ์สัมภาษณ์แม่เพนไหม เอามาเอาไมค์ตี
ไม่ว่าวะ บอกแล้ว ให้รีบกว่านั้นอีกไม่
เมื่อเช้ามาเจ็ดโมงแก้วน้ำเราไปไหน เก้าโมงแก้วใครเป็นแก้วใครทีนี้
สวัสดีจ้าวันนี้เอาจอปูมาเลี้ยงทีมงานนะจ้าแม่
ระวังหลุด
ขวางแล้วส่งพัสดุกลับมาได้ไหม
เขามีของในรถไหม เขามีของในรถไหมเขาไม่มีไปจอดด้านหน้าเลย
สวัสดีจ้าแม่แม่ใหญ่
อยากได้รูปอ่ะ ถ่ายสิให้หน่อยนะ
ฮะ
ถ่ายรูปให้แม่หน่อยนะ
ค่ะ
ทิ้งเลย ถ่ายเองก็ได้ ถ่ายเองก็ได้ใช่ไหม อะไร แดดร้อนตาลาย
ได้ไหมคะแม่
เรียกแม่มาหน่อยสิ
เขากำลังสัมภาษณ์อยู่ค่ะ
ไม่แม่เอ๋
อ๋อ
แม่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 
เขามาแล้วค่ะ
แม่บอกว่าอย่าสนไง เอาให้สวยๆนะ
ร้อนนิดนึงค่ะแม่ใหม่ <laughs> ขอบคุณสำหรับคำอวยพรให้พี่ลีโอนะคะแม่แม่ วันนี้มาเลี้ยงจ้อปูให้ทีมงานเวิร์คพอยท์ค่ะแม่ แม่เป้สวัสดีค่ะ แม่จริญญาสวัสดีค่ะ
ฟังลูกอ่ะ
เอาวาง ไม่หน่อย
หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่งผู้บริหารยี่ห้าหนึ่งห้าครับ หนึ่งเก้าหนึ่งติ๊กเกอร์เขียวยี่ห้าหนึ่งห้า เห้องหนึ่ง
อีกหนึ่งรูปค่ะ อีกหนึ่งรูปค่ะแม่ สวัสดีค่ะแม่ปิยนันท์
ขอบคุณมากค่ะ
มาอะไรเยอะค่ะแม่ มีเค้กด้วยนะคะ
ทำไมโทรบอกเหรอ พี่ไม่
ขอบคุณนะจ๊ะแม่แม่ เลี้ยงจ้อปูนะจ๊ะแม่ เลี้ยงจ้อปูทีมงานเวิร์กพอยต์ค่ะแม่
จากจากที่ไหนลูก
จาก
อันนั้นโบป่ะ
จาก จากครัวเจ้าพระยานะจ๊ะแม่
โบเหรอเดี๋ยวว่าโบไม่มาโบ สวัสดีค่ะ
คะ ชื่ออะไรคะ
อาหารเนี่ยอยู่เป็นชื่ออาหารหมดใช่ไหม เนี่ยเป็นแบบนี้หมดเลยใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ ไม่ทุกค่ะไม่ทุกอันค่ะ
หมุนที่ลูกหมุนช่วยกันหมุน ด้านหน้าอยากให้เป็นอาหารหมดนะลูกหมุนหมุนหมุนหน่อยลูก
จ้อปูจากครัวเจ้าพระยานะจ๊ะแม่ เอามาเลี้ยงทีมงานเวิร์กพอยต์ค่ะ ได้ค่ะ หนูไลฟ์สดอยู่ค่ะ
ยังเลย
ค่ะเที่ยงเลยค่ะ
อ๋อ
สวัสดีค่ะทำไมแม่แม่จ๋าทำไมมาสายแม่รถติดมาก
ค่ะ
ติดมาก
บ้านอยู่ไกล คำตอบที่รถติด
ออกมาแปดโมงอะแต่รถติดมาก
อันไหนจะถ่ายตรงไหน
ขอบคุณคำอวยพรพี่โอนะคะแม่ จ้อปู ครัวเจ้าพระยานะคะแม่เอามาเลี้ยงทีมงานเวิร์คพอยท์ค่ะ
แม่วิ มือกล้องถ่ายรูปหน่อยไหม ถ่ายถ่ายถ่ายค่ะ อ๋อถ่ายพี่เป้เหรอนู่นนู่นนู่นเป้ไม่เธอไปไปลง
รวมไม่เป้ อ่ะไม่เป้เขาคนเดียวก่อนก็คนเดียวก่อนหรือเปล่า
ถ่ายรถมารถมาคนเดียวก่อนรถมาค่ะรถมาค่ะ
รถมาแล้ว
ไปก่อนนะแม่
คนเดียวเหรอ
ขอบคุณครัวเจ้าพระยาค่ะ ขอบคุณค่ะ
มาถ่ายแม่พูด สามคนเลย
หนึ่งสองสามอีกอีกนิดนึงนะ หนึ่งสองสาม
ฮะ คืออะไรอ่ะ ไม่รู้
จะเห็นได้ยังไงแล้วมันไม่เห็น ไม่ได้ไม่ได้
เห็นเห็นเห็น
นี่นะไม่ได้
สวยกว่าเมื่อกี้เยอะเลย นี่กลางคืนแล้วรีบหลับรีบนอนไม่มาอยู่อย่างนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายก็ไม่ได้ถ่าย
เอ้ย ตอนนี้เหลือ L หมดใหญ่ไป ไอ้ใส่ L ได้ไม่มี ไอเอ็มอ่ะไม่มี ไอ้เป๊ะ
<laughs> พี่โอยังไม่มานะจ๊ะแม่ มาถึงแล้วนะคะแต่ยังไม่มานะ สวัสดีค่ะ สวัสดีแม่ๆทุกคนที่เข้ามานะคะ
ไม่เป็นอันตีเลย
สวัสดีแม่ทิพวรรณค่ะ
แม่ แม่เอาเสื้อเปล่า อ่า ไม่ได้ฝากถ่ายรูปกับคุยเลย
เสียงหนูเองค่ะแม่
สามปีปี ตักโช
<laughs>
แม่เอเจ้าของร้านเหรอ ไม่แก้เขา แม่เป้เขาไม่เอารูปไปไม่เอา
ขอบคุณสำหรับคำอวยพรนะคะแม่
น้ำป้าอยู่ไหนลูก
ตรงนั้นนั่นแหละค่ะป้ากบ สวัสดีแม่สายยนต์ค่ะ สวัสดีทุกๆคนเลยนะคะ วันนี้เอา จ้อปูนะคะ จากครัวเจ้าพระยานะคะมาแจกทีมงานนะคะ Workpoint สวยงามค่ะแม่ สวัสดีแม่ประนอมค่ะ
ดูก่อนนะเดี๋ยวรับนายก่อน เดี๋ยวดูรับนายก่อน มา
ไปไว้ในรถ ทำไมเขาถึงต้องสงสารแต่หมูพี่โอกับแม่
ไหนอะใครอะ นี่อีกแล้วเนี่ย มัน
เขาบอกใจเย็นรอดูก่อนเขาแค่บอกว่าสวัสดีค่ะเฉยๆ
บอกมันไม่ใช่ อ๋อ
ลองดูเขาจะบอกไม่ทำแพรวาไหมเอาลงก่อน อยู่สวัสดี
อืม
เหรอ
อืมไม่มีใครเขาทำ
เดี๋ยวรอดูก่อนว่ากบนี่นี่นี่ล่าสุด เดี๋ยวรอดูกันว่าเดี๋ยวเผื่อไม่ใช่ดูไปก่อน รอดูไปก่อน
ไม่ต้องรอได้ไหมลูกเรารู้แล้วเราก็จัดการเลยไม่ต้องรอได้ไหม
เหรอ พวกปวดขี้เหรอ ข้อความนั้นก็จะวาร์ปได้เลยพี่ผม
สวัสดีแม่แม่ทุกคนเลยนะคะสวัสดีนะคะ อันนี้บรรยากาศหน้างานนะคะ บรรยากาศหน้างานนะคะแม่หนูเอาไปไว้ในรถหนูเอาไปไว้ในรถแล้วหนูขึ้นมา หนูเอาไปไว้ในรถกุญแจรถไปเอาที่บ้าน อันนี้ให้ดูบรรยากาศหน้างานก่อนนะคะแม่เดี๋ยวยังไงก็อาจจะจบไลฟ์ตอนนี้ก่อนนะคะแม่เพราะเดี๋ยวอ่า น้องจะลงมากับอ่าช่องข่าวอีกช่องหนึ่งแล้วเราจะไลฟ์ให้แม่แม่ชมอีก อีกครั้งหนึ่งนะคะ นี่นะคะแม่ ตอนนี้ก็ ครัวเจ้าพระยามาแล้วนะคะครัวเจ้าพระยาอยู่ด้านบนหนึ่งนะคะแม่ ครัวเจ้าพระยานะคะน้องโบนำโดยน้องโบนะคะวันนี้เป็นน้องโบมานะคะคุณแม่ไม่ได้มานะคะ สวัสดีค่ะสวัสดีแม่แม่ทุกคนเลยนะคะสวัสดีทุกคนเลยนะคะ สวยงามไหมคะขอบคุณแม่แม่ทุกขอบคุณทุกกำลังใจด้วยนะคะแม่แม่ที่มอบอ่ากำลังใจดีๆ แล้วก็ร่วมกันจัดงานให้ลูกชายในวันนี้นะคะนี่คือกำลังใจดีๆมาลัยดีๆแล้วก็มาลัยแห่งความรักที่แม่ๆมอบให้ลูกชายนะคะ อ่าอันนี้เป็นบางส่วนนะคะแม่อันนี้เป็นบางส่วนนะคะเป็นบางส่วนที่แม่ๆมอบมาให้ลูกชายนะคะ ขอบคุณทุกคนเลยนะคะแม่ขอบคุณแม่ๆทุกคนเลยนะคะขอบคุณทุกการ support ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะขอบคุณ อันนี้นะคะคนสวยประจำค่ายนะคะแม่ มารับอะไรคะ มารับอ่าจอนะคะจอของครัวเจ้าพระยานะคะมอบให้กับทีมงานนะคะขอบคุณค่ะ ส่งต่อไปหนึ่งกล่อง นี่นะคะแม่แม่ก็ standby มาประมาณยี่สิบคนนะคะประมาณยี่สิบคนนะคะเพราะว่าทางค่ายให้มาเท่านี้เนาะ ทางค่ายมาเท่านี้นะคะแม่แม่ท่านไหนที่ไม่ได้มาก็ไม่เป็นไรนะคะแม่เดี๋ยวเย็นนี้เราก็เจอกันนะคะเจอลูกเจอทุกๆคนนะคะอันนี้บรรยากาศหน้างานแล้วก็ทางอ่า ร้านครัวเจ้าพระยานะคะนำอาหารมาเลี้ยงก็คือจอปูนะคะจอปูนึ่งและจอปูทอดนะคะของครัวเจ้าพระยานำมา อ่าเลี้ยงทีมงานนะคะใน Workpoint นะคะ เป็นสปอนเซอร์หลักนะคะสำหรับปีนี้นะคะจะเป็นสปอนเซอร์หลักสำหรับปีนี้นะคะแม่ นี่นะคะคุณแม่ราตรีไม่ได้มานะคะแต่ว่าส่งลูกสาวคนสวยมานะคะน้องโบนะคะแม่ส่งน้องโบมานะคะ ส่งน้องโบมานะคะแม่ส่งน้องโบมานะคะขอบคุณทุก ทุกทุกท่านเลยนะคะสวัสดีนะคะสวัสดีนะคะดูเอานะคะแม่หน้าตาเป็นยังไงใครเป็นมั่งนะใครเป็นใครมั่งนะคะแม่ เดี๋ยวสักประมาณสิบอ่าสิบเอ็ดโมงครึ่งฮะ มา
เป็นยังไงต่อไปเขาว่าไง
อืมมันก็พิมพ์เลย
เขาว่าแม่คำหรือเปล่า มาค่ะเดี๋ยวหนูถือให้
อ่าแม่แม่ค่ะทานเต้าหวยก่อนไหมคะเพราะว่าอ่าคุณแม่ราตรีทำมาให้แม่แม่ทานด้วยนะคะแม่แม่ไปรับกับน้องเลยนะคะแม่แม่เข้าไปรับกับน้องเลยนะคะน้องเอาเต้าหวยมาให้ทานนะคะ
กินกินน้ำอะไรลูก นี่กินของหนึ่งนี่อยู่อะลูก
แม่แม่น่ารักค่ะแม่แม่น่ารักทุกคนนะคะแม่แม่น่ารักทุกคนเลยนะคะ ไลฟ์สดค่ะแม่ค่ะไลฟ์สดอยู่นะคะให้แม่แม่ดูบรรยากาศหน้างานถ้าเกิดว่าประกบจบไลฟ์ตรงนี้นะคะแม่รออีกทีหนึ่งประมาณอ่าสิบเอ็ดโมงครึ่งลูกชายลงมาเราจะไลฟ์ช่วงนั้นนะคะแล้วก็อ่าก็จะเริ่มอ่า เลี้ยง อ่าแจกอาหารเลี้ยงพนักงานในอ่า Workpoint นะคะแล้วเราจะไลฟ์ให้ดูตอนนั้นอีกช่วงหนึ่งนะคะแม่นะตอนนี้ก็ขอจบไลฟ์ก่อนนะคะขอจบไลฟ์อยากได้เสื้อเหรอคะเสื้อสวยไหมคะแม่เสื้อสวย อยากได้เสื้อ มันมาเยอะเลยนะหนูจะเก็บไว้มันทำไมลูก
มันบอกว่าไงบ้างนะ
กินไปก่อนเดี๋ยวจะเป็นลมใช่ เอาไปเอาตู้ลงสดมาไม่แก้ ลงกิน
ประกบเลื่อนอย่างนั้นนะคะก็เลยกบเอง เดี๋ยวรอดูน้องเร อันนี้ของพี่โอเนี่ยว่า
ตอบคำว่าไม่มีก็ไม่ได้ทำเสียหายไหม
แม่ไปอยู่โน่นจะเรียกมาถ่ายรูป อ๋อเหรอเออก็เลยว่ามาถ่ายก่อนเดี๋ยวค่อยเรียกแม่แม่ไปนั่ง
อันนี้ของเก่า
รถนะคะ
แม่ไม่ไปทานค่ะแม่
ค่ะ
ไปเอาไปทานอร่อยนะคะแม่ นี่นะคะอันนี้สองคนนี้มาสายค่ะสายสุด สายสุดและสุดสายนะคะแม่สองคนนี้นะคะ เขามากันหมดแล้วเพิ่งจะมา ไปรับก่อนนะคะไปรับทานก่อนนะคะ ไม่เข้าใจว่า
อืม
ไม่เข้าใจว่า
ข้างใน
อไปถามป้าไหม ไม่เป็นไรค่ะแม่แตนเราโอกาสหน้านะคะแม่แตนนะเราโอกาสหน้าเนาะโอกาสมีอีกเยอะแยะที่จะเจอลูกนะคะ
คนไร้ใส่สวยอ่ะ เราไม่ยอมได้ไหมเพราะว่าคนไร้อ่ะใส่เสื้อไม่เหมือนเราอ่ะไม่เอาเอาบ้างไม่เอาขอบคุณค่ะไม่อยากจะคนชี
เพราะอะไรไหมคะแม่เสื้อ ไม่พอค่ะแอดเลยไม่ได้ใส่เสื้อเลยนะคะ
เอาเลยค่ะประกบ
เออเนี่ยเก็บทำไมไม่เข้าใจว่า จริงนะป้าไม่เข้าใจว่าให้มันดูบรรยากาศของเราทำไม สวัสดีค่ะสาวงามเมืองภูเก็ตอยู่ใกล้ๆนะคะเดี๋ยวไม่เต็มจอ สาวงาม <laughs> เพราะว่าใหญ่ ท่านใหญ่แล้วต้องนี้ อร่อยกันไหมคะอร่อยไหมคะขอบคุณแม่ราตรีด้วยนะคะที่นำอาหารมาเลี้ยงแม่ๆในวันนี้ ขอบคุณคุณอาเจ้าพระยาด้วยนะคะที่เป็นสปอนเซอร์ในงานนี้นะคะ อร่อยมากแม่ๆบอกอร่อยมาก ค่ะแม่ๆบอกอร่อยมากนะคะ ลูกสาวก็สวยลูกชายก็หล่อ อ้าลูกชายหล่อเหมือนพี่ธานเลยนะ อยู่ในรถนั่นน่ะ ลูกชายของแม่ราตรีอ่ะ หล่อเหมือนพี่ธานเลยนะแม่ราตรีเขาบอกว่าเขาตื่นไม่ไหว เช้าเช้าแม่ราตรีตื่นไม่ไหว
เจอกันเย็นนี้ใช่ไหม
ค่ะเดี๋ยวเจอกันเย็นนี้ หล่อมากมายหล่อมากมายนี่ค่ะลูกแม่เขาหล่อมากมาย ลูกแม่เขาหล่อมากมาย
ยืดยืดรับแบบแบบรับของคนนี้ก็แบบเนี้ย ถ่ายรูปสิ นี่นี่นี่ประกบถ่ายแล้วประกบถ่ายอะไรได้ต้องพูด
ประกบไม่ได้ถ่ายประกบไลฟ์สดนะคะอันนี้นะคะแม่อ่าแม่ราตรีนะคะนำ
เหมือนกับไปตอนไปรับ
อันนี้เขาเรียกอะไร
นมสดเต้าหู้นมสด
เต้าหู้นมสดนะคะครัวเจ้าพระยานะคะเอามาเลี้ยงแม่แม่นะคะเอามา เลี้ยงแม่แม่ค่ะ
อร่อยเวอร์
อร่อยเวอร์อร่อยเวอร์อร่อยสุด
นะคะ
อาหารอร่อยทุกอย่างนะคะสดไม่สดให้ตบปากใช่ไหม เออ อันนี้ไม่แซ่บให้ตบไม่เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
ไม่แซ่บไม่ตบไม่สดไม่คิดเงิน
เออนี่นะคะ ต้อง จะไปทานได้นะคะ สมุทรสาครค่ะผ่านไปทานกันนะคะแม่ อร่อยมากหนูบอกเลยจ้อปูหนูบอกเลยนะไส้ทะลักแม่ บอกเลยใครกินก็ต้องติดใจนะคะไส้ทะลักค่ะปูเน้นๆนะคะแม่ปูเน้นๆบอกเลย confirm เพราะว่าทานหลายรอบแล้ว นี่นะคะคนสวย อันนี้ก็คนหล่ออันนี้ก็คนสวยคนหล่ออยู่ในรถนะคะ คุณแม่ตัวจริงยังไม่มานะคะดูโปรไฟล์แม่ไปก่อน คุณลูกจะสวยขนาดนี้แล้วคุณแม่จะสวยขนาดไหนคิดเอานะคะ
เจอกันตอนเย็นค่ะคุณแม่มาตอนเย็น
จ้า โอเคนะคะ ขอจบไลฟ์ตรงนี้ก่อนนะคะ แม่เดี๋ยวลูกชายมาแล้วยังไงขอไลฟ์อีกทีนะจ๊ะ บาย